ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงพื้นฐานกันแล้วกันนะฮะว่าห้องรับแขกที่ดีที่ถูกต้องการจัดวางเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ที่ใช้รวมไปถึงคนที่เป็นเจ้าบ้านควรจะอยู่ตรงไหนของห้องรับแขกเดี๋ยวเราคุยกันแน่นอนว่าในห้องรับแขกจะต้องมีโซฟา
ห้องรับแขกนะครับเป็นเป็นห้องที่ ต้อนรับผู้มาเยือน
อืม
เป็นห้องที่ติดต่อระหว่าง โลกส่วนตัวกับโลกภายนอก
อืม
ฮะ แล้วก็รวมทั้งอาจจะเป็นที่ที่ชุมนุม ของสมาชิกภายในครอบครัว
ครับ
ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยมีพื้นที่อื่นหรือไม่ซึ่งแต่โดยปกติสำหรับบ้านเมืองของเราเนี่ย
ครับ
ห้องรับแขกก็คือห้องที่ มีโอกาสที่คนภายในครอบครัวเนี่ยจะมาเจอกัน
อืม
เพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ย ควรอยู่ในตำแหน่งที่ดี
ตำแหน่งที่ดีของบ้าน
หมายถึงตำแหน่งที่ดีของบ้านหรือตำแหน่งที่มีความเป็นมงคล
อืม
ซึ่งในกรณีที่ พูดถึงตำแหน่งที่ดีหรือตำแหน่งที่มีความเป็นมงคลเนี่ย เราดูได้สองกรณี กรณีแรกก็คือดูจาก พื้นที่ที่มีความเป็นมงคลของบ้าน
อืม
นะ นะฮะกรณีที่สองก็คือดูจาก
อันนี้
กรณีความเป็นมงคลของตัวเจ้าบ้าน
อันไหนสำคัญกว่าฮะ
มันสำคัญทั้งคู่นะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า โดยปกติแล้วเนี่ยของบ้านเนี่ยมันจะแสดงผลช้า